นี่บ่เว้ย
นี่เว้ย
ฮะ
นี่
เบิ่งดีๆมันบังกอบังหยังอยู่ หาเร็วบ่ได้เด้ หาเร็วบ่ได้มันต้องค่อยหาไป ย่างหาเร็วย่างสักชุยๆไปซื่นละ
บางกอย
อืม แอคชั่น ตากอีหยังล่ะไก่ สวัสดีครับ ไปหาหน่อโจดลัดเศร้า กลับมากะ ตอนนี้สองโมงยัง สองโมงกว่าน้อยๆครับผม ได้หลายบ่ขึ้นใส่เบิ้ง ไปตั้งแต่พระท่านแจ้งอ๋ออันนี้อันนี้ของนางเอก อันนี้ใบ ใบต้นกรุงครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นบ่กึมไม้เบิ้งซื่อล่ะมันใบใหญ่เด้ เทเท่าไหร่เทเลยบ่
อืม
ไม่ตายสิ
นี่กะละมัง
เอา เอาไปยังเนาะเท
นั่นน่ะกะละมัง
เทใส่กระมังเนาะ ใส่กระมังหน่อยล่ะเอาของนางเอกเทก่อนหลายปานใด ดูของบ่าวกึมบ่ บ่าวกึมกับข้าแต่ถ่ายคลิปอยู่ ให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮาได้เบิ่ง
เท่บ่
ฉากเก็บฉากหยังแหน่พอได้ ม่วนๆไปนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ก็เอาตัวน้อยน้อยๆแท้
โอ้ยปนกัน
แม่นว่า
ช่วงนี้ช่วงกอบโกย หายากปะคัก ขึ้นต้นขึ้นกอหมดแล้ว
หายากเก็บยาก อันสิ่งที่ยากกว่าอีกก็คือการปอกครับปอกแห้งยากอีก บักหลายนี่ปอกมากก็เหลือน้อยเดียว เพื่อที่ได้กินเนาะครับเนาะแดดกำลัง นั่นเลย มานั่งตากแดดเนาะเราก็ได้ โอ้ หลายเติบส่วน พี่ของเราคือมีแต่น้อยใหญ่เด้อบ่ได้ขี้คุยเด้อ
หึ
มันบ่พอแม่ยายบอกว่ามื้อนั้นเอามาแต่นอน
โอ้ หลายเติบหลายเติบ หลายเติบ
ลนลง
คักบ่คักบ่
ลนลนลน
ผู้ใดผู้ใดสิซื้อหน่อเพ็กหน่อโจดบ่าวกึม ทักทักแชทไปในเพจไอ <laughs> ในเพจ
ในเพจ
ว่าพี่เราถึก ทักแชทไปในเพจเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ทักไปเวลามีสินค้าบ่าวกึมก็สิทักขึ้นไปก็สิให้ ก็สิ ไอ้ขายให้ผู้นั้นล่ะผู้ที่ทักแชทไปตามลำดับคิวนะครับเนาะผู้ใดทักไปก่อนบ่าวกึมก็สิจัดให้ก่อนให้ก่อนตามลำดับถึงสิช้าแน่แต่ห้างเทื่อก็มีสินค้าก็สิได้กินเนาะอยู่ดอกเนาะครับเนาะเป็นหยังล่ะบัดนี้ล่ะ
แอลเอาโทรศัพท์แม่ยายแม่ยายยึด
โอ้ยมันเล่นโทรศัพท์ยังแต่เช้าเนาะลูก ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมนะครับกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อพลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ผู้ใดว่าอีหล่าพอโอ้แกะเบิ่งแกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งจักนั่นดูหน่อยไงแกะคือหน่อไม้เฮานั่นล่ะครับแต่มันแกะยากได้มันหน่อหน่อยเนาะ
อืม
โอ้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  โอ้ยจะให้หลายไปวัดอีกกล่องก่อน ให้หลายมันบ่งาม
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาหรอก
จากก่อน จากก่อน
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
จ้าสวยๆ โอ้ยน้ำกับท่านอาบ
พออาบแล้วเด้อ
พันล้านนี่นี่พันล้านพอเด้อนี่ พันล้านพอเด้อนี่ เฮ้ยไม่อยากให้ก็จะคือเลยจ้ะ
อืม
นี่นี่นี่มึงไป
ปอกกระเจียวบ่ออกหวะ
บ่บ่
ปอกอยู่ห่าง
อืมบ่ทันหลายนะ อืม
คือน้ำแข็ง
อาบน้ำให้น้องดูฟังลูก
เขาบอกให้มันอาบน้ำเฮามันบ่อาบ เขาอาบ
อาบน้ำเด้อ